บรรยากาศที่ ท่าแร่นะวันอาทิตย์อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์นะวันนี้พี่น้องชาวคริสคริสเตียนนะคริสตจักรเนี่ยเขาก็อ่ามาเข้าโบสถ์กันตอนนี้ ก็เขาเรียกว่าเลิกละนะก็เข้าออกกันเยอะมากเลยนะนี่ก็เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์ของคนท่าแร่นั่นเองส่วนมากพี่น้องนี่เขาจะนับถือศาสนาคริสต์นะ นี่วันนี้ผมมาอยู่ที่ ร้านอาหารที่อยู่ติดกันนะตรงนี้เขาก็วันนี้ช่วงนี้เขาก็จะมีเมนูใหม่นะเป็นเมนูมะยงชิดปั่นเนาะเพราะช่วงนี้มะยงชิดออกเยอะนะฝั่งนู้นก็จะมีเป็นคาเฟ่แล้วก็มี คฤหาสน์แล้วก็มีตึก บ้านตึกนะฝั่งนู้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ที่ท่าแร่เขาเหมือนกันนะ เนี่ยมีวันนี้มีอาหารแนะนำนะเป็นอาหารกาแฟ ร้อนชาเลือดมังกรนะแล้วมีเล้งแซบนะกุ้ง กุ้งเสวยปลาแกะนะก็มีพิเศษมีปลาแกะเอ่อ เขาเรียกว่าปลาแกะกะเพรานะ บรรยากาศที่นี่นะวันอาทิตย์นะก็คนมา เที่ยวด้วยนะแล้วก็ คนมาเข้าโบสถ์ด้วยนะ แต่วันนี้อากาศร้อนๆนะนู่นคนก็ดูพลุกพล่านดีนะก็ประมาณเที่ยงนะ วันนี้ที่นี่เขาก็มีเป็น ตลาดด้วยเป็นตลาดนัดด้วยนะ นี่กาแฟ นี่เป็นร้านกาแฟด้วย เป็นร้านกาแฟด้วยร้านอาหารด้วยมีข้าวผงข้าวเปียกมีมะยงชิดปั่น นี่ โอ้โอ้นี่ขอดูหน่อยได้ไหมอ๋อนี่ไงรากบัว
ใช่ค่ะ
เอออ๋อนี่ที่ที่
เป็นรากบัวน้ำลำไย
อ๋อที่อ๋อ ในช่วงนี้รากบัวเขาก็จะมีหน่อยนะเป็นอันนี้กินแบบน้ำแข็งใสเลยนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านข้าวเปียกนะเมนูอาหารเนาะรถก็จะจอดได้แบบข้างๆทางหน่อย ตรงนู้นก็จะเป็นที่ เป็นร้านคาเฟ่หลายร้านอยู่นะฝั่งนู้นตอนนี้ลูกค้าก็เริ่ม พักเที่ยงนะเข้ากันเยอะเหมือนกัน ได้มาแล้วครับเป็นกาแฟฟิน <laughs> กาแฟเวียดนามมาสามสิบห้าบาทนะ ชิบ แล้วก็คือตรงเป๊ะเนี่ยนะตรงปกนะรสชาติใช่เลยนะกาแฟเวียดนามแล้วมีคนมาด้วยนี่ก็สั่งเป็น อะไรนะรากบัวรากบัวน่าจะได้กินก่อนข้าวหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงพูดถึงก็มาปั๊บ นี่ รากบัวร้าน น้ำลำไย ส่วนคนกินเป็นลำยอง อือหือ มันเป็นน้ำตาลทรายแดงเหรอหรืออะไรที่มองไม่เห็นหรือว่าถั่ว
ตาล
ฮะ น้ำตาล อันนี้กินเป็นน้ำแข็งใสเนาะอืมสามสิบห้าบาท ใช่ไหม ก็ไม่ได้แพงเนาะแต่ว่ากาแฟนี่ได้เลย ชอบใจมาแล้วนี่
ข้าวมันกุ้งสด
ข้าวมันกุ้งเสวย อือหือไอ้ที่ดำๆคือไข่กุ้งใช่ไหม <laughs> เป็นมันกุ้งนี่
เป็นมัน
โอ้โห เมนูมากันเรื่อยๆ